ก็สวัสดีตอนบ่ายๆครับทุกคนก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 17 ครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง2 นาทีนะครับ 13:02 นาทีครับ ก็ผมได้เอางานจากบางปะกงนะครับ มาลงดอนเมืองนะครับ เมื่อเช้า ก็ตอนนี้ได้งานกลับแล้วครับทุกคนเป็นงานลาล่ามูฟนะครับ 600 กว่าบาทนะครับ ไปที่ บางแก้วนะครับทุกคน ก็ไปรับประมาณกิโลเดียวครับทุกคนก็ผมจอดอยู่ตรง BTS นะครับ BTS ดอนเมืองนะครับ สถานีดอนเมืองนะครับ ก็ไปรับในตลาดครับทุกคน รับในตลาดใหม่ดอนเมืองนะครับ
เลี้ยวหักศอกไปทางขวา เข้าสู่ถนนเชิดวุฒากาศ
ลูกค้าบอกว่าเป็น
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เชิดวุฒากาศ 9
เครื่องสำอางนะครับทุกคน ลังเบาๆแต่หลายลังหน่อยลูกค้าบอกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาวิ่งงานลาล่ามูฟนะครับ เป็นงานกลับบ้านนะครับทุกคนก็ไปลงบางแก้วแล้วก็จะตีเปล่ากลับบางปะกงเลยนะครับ พอได้ค่าน้ำมันนะครับทุกคน ก็งานมาเมื่อเช้าจากบ้านมาดอนเมืองก็เหลือเต็มๆครับ ก็ฝนตกครับทุกคนตอนนี้อยู่แถวดอนเมือง แต่ไม่รู้ว่ารถจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปเช็ค GPS ตอนขึ้นงานเสร็จกันอีกทีนึงนะครับ ก็รองานอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับทุกคน ก็ถือว่าไม่นานครับวันนี้ ก็งานก็เด้งเรื่อยๆอยู่ครับ แต่ส่วนมากจะไปทางอื่นนะครับ ผมก็เลยไม่เอา ขออนุญาตเปิด GPS สักครู่นะครับทุกคน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เชิดวุฒากาศ 9 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเชิดวุฒากาศ 19/1
ก็เข้าตรงทางเข้า2ครับผม เชิดวุฒากาศ9นะครับ ลูกค้าบอกว่าอยู่ข้างเคอรี่นะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเชิดวุฒากาศ 19/1
ก็รับบัตรเหมือนเดิมนะครับ ก็รับของออกมาเรียบร้อยครับทุกคน ก็กำลังจะออกถนนเชิดวุฒากาศ 9นะครับตอนนี้ ก็ไม่ยอมครับเดี๋ยวแป๊บนึง จะชนกันให้ได้เลยผมก็ออกไปตั้งเยอะแล้ว ผมขอออกหน่อย ก็ลูกค้าให้ตริปมาด้วยนะครับเมื่อกี้10 บาท เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวผมไปก่อนแป๊บนึง ก็ตาม GPS บอกว่าวิ่ง1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะด่วนนะนี่ไปเลยทุกคน เดี๋ยวดูนะเช็ค GPS แป๊บนึง ว่ามันน่าด่วนไหมนะครับ ด่วนกับไม่ด่วน ชั่วโมง ต่างกันครึ่งชั่วโมงครับทุกคน ทางด่วนกับทางไม่ด่วนนะ ก็ตอนนี้ 13:22 น.ครับขึ้นของ ประมาณ10 นาทีครับทุกคน ก็ไปจอดที่แรกลูกค้าบอกใส่หมดไหมนะครับประมาณ100 ลัง ลูกค้าก็ไม่ชัวร์นะครับผมก็ไม่ชัวร์ครับผมก็ไม่เคยใส่เหมือนกันนะครับ ของประมาณเนี้ย ก็เรียงไปเรียงมาก็น่าจะได้ประมาณ130ครับทุกคน ชิดซ้ายครับผม สถานี BTS ดอนเมือง เดี๋ยววิ่ง วิภาวดีรังสิตขาเข้าขึ้นทางด่วนเฉลิมมหานคร หรือไม่ก็อาจจะออกพระราม 9ครับ แล้วก็ไปศรีนครินทร์นะครับเพราะว่าโกดังอยู่บางนาตราดขาเข้านะครับ ฝนตกดีงานก็เด้งดีทุกคน รอเอาจนได้ครับผมงานนี้ เพราะว่าเวลามันเหลือเยอะนะครับ ทุกคนเหลือตั้งครึ่งวันนะครับถ้ารีบกลับบ้านไปก็ไม่มีอะไรทำครับ เลยหางานกลับไปทั้งบ้านสักงานหนึ่งดีกว่านะครับ ราคากี่บาทก็เอานะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะออก คู่ขนานนะครับ เพื่อที่จะไปเลี้ยวซ้ายตรงแยกดินแดงนะครับ ทุกคนก็เป็นเวลา 13:48 น.นะครับ ก็ตรงไปท่าเรือบางนาครับ ทุกคนเป็นทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ก็ผมดู GPS แล้วเวลาไม่ได้ต่างกันมากครับ ที่แรกว่าจะขึ้นทางด่วนเฉลิมแล้วก็ข้ามไปลง ไอ้ บางนาใช่ไหมทุกคน แล้วทีนี้เวลาต่างกันแค่ 20 นาทีครับ ก็วิ่งออกพระราม 9เข้าถนนศรีนครินทร์ครับผม ถ้าเราขึ้นเฉลิมข้ามไปค่าทางด่วนก็50 บาทนะครับ ตรงนี้เขาจะทำอะไรทุกคนนานแล้วนะ ยังไม่เสร็จเลย ทำถนนจอดถนนใหม่ น่าจะทำ เหมือนอะไรสักอย่างอ่ะทุกคน ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ตรงนี้ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับว่า เขาจะทำอะไรกันนะครับว่าผมอาทิตย์หนึ่งผมผ่านอยู่แล้วครับ ตรงนี้น่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ครับ ซ้ายตามป้ายพระราม 9ครับผมก็ตรงไปเข้ากรุงเทพนะครับ อนุสาวรีย์ชัยนะครับ ผู้งานเด้งดีมากทุกคนแล้วละหมก ซ้ายตามตูดพี่ใหญ่ไปเลย ซ้ายผ่านตลอดระวังรถทางขวา ออกไม่ได้ทุกคนเดี๋ยว วิ่งไปก่อนครับ ผมจะเข้าเลนหลักไงผมจะไม่วิ่งคู่ขนาน จะขึ้น ยกระดับสะพานลอยไปเลยนะครับสะพานลอยพระรามเก้าไปเลย ชิดซ้ายรัชดาภิเษกชิดขวาสะพานลอยพระรามเก้า ห้ามขึ้นสะพานตั้งแต่10 ล้อขึ้นไปมอไซค์ก็ห้ามขึ้น พี่เขากี่ล้อเนี่ยทำไมพี่เขาขึ้นได้ อึ๊บ เดี๋ยวลงซ้ายนะครับ ก็เอกสารนี้เดี๋ยวผมจะแวะไปคืนที่บ้านใน ชวนชื่นอ่อนนุชให้ลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าจ่ายค่าเที่ยวมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าแกไม่รีบใช้นะครับผมเข้ามาวันไหนค่อยเอาไปคืนแกนะครับหรือว่าผมผ่านตอนไหนค่อยเอาไปคืนนะครับ เก็บไว้ที่เราก่อนครับผม ก็วิ่งถนนพระรามเก้ายาวๆครับทุกคนมุ่งหน้าถนนศรีนครินทร์ครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ถนนศรีนครินทร์แล้วนะครับทุกคน มุ่งหน้า บางแก้วนะครับมุ่งหน้าถนนบางนาตราดนะครับ ก็จะวิ่งขึ้นสะพานข้ามบางนาตราดไปเลยนะครับทุกคน จุดหมายปลายทางงานนี้อยู่ที่ซอยคลองวัดประหลัดเปี่ยงนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าฝั่งบางแก้วออกมาหาบางนาตราดมันเข้าได้ไหมนะครับซอยคลองวัดประหลัดเปี่ยงอะ แต่ก่อนมันมีคานนะครับผมไม่ค่อยได้มานานแล้วครับทุกคน เราต้องไปดูกันอีกทีครับ ถ้าเข้าไม่ได้เราต้องวิ่งย้อนออกมาบางนาตราดนะครับมาเข้า ฝั่งบางนาตราดนะครับทุกคน มอไซค์ครับ เป็นอะไรที่ระวังยากมากครับมอไซค์ ก็ซ้ายไปลาดกระบังนะครับ ตรงไปไปอุดมสุขบางนาตราดเลี้ยวขวาเข้าพระโขนงครับผม ขาต้นทางบอกผมว่าปลายทางลงง่ายนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะง่ายจริงไหมนะครับทุกคน เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีครับ โอ้ย จะพากันใจร้อนไปไหนเนาะขับรถ รถมันก็เยอะเนาะ บีบแตรใส่กันเฉย หัวจะปวดเลย ใจเย็นๆกันนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนใจเย็นๆ ก็ตอนนี้ 14:13 น.แล้วครับทุกคน ก็เดินทางมาได้เกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ ซอยศรีนครินทร์29ผมขอออกหน่อยครับ เพราะว่าผมจะวิ่งขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับผมต้องวิ่ง2เลนขวานะครับ2เลนซ้ายมันจะเข้า พาราไดซ์เข้า อะไรอะ พาราไดซ์พาร์คเลยพาราไดซ์ไปน่าจะเป็นห้างชื่ออะไรนะผมก็ลืมละ โฮมโปรศรีนครินทร์หรือเปล่าครับน่าจะไม่ใช่ เพราะอารมณ์มันจะเยอะนะครับ2เลนซ้าย
เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
ตอนนี้ผมกำลังจะออกถนนบางนาตราดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมวิ่งไปกลับรถ หน้าเมกะบางนาดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าข้ามไปเข้าฝั่ง ซอยวัดประหลัดเปียงตรงข้างมิกซีอ่ะผมกลัวมันติดคานทุกคนเอาชัวร์ดีกว่าครับ
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ว่าเขาเปิดคานให้รถบรรทุกวิ่งเข้าอยู่นะครับเขาสร้าง หอพักนะครับโครงการข้างใน สร้างหมู่บ้านนะครับ คือช่วงนั้นน่ะ รถบรรทุกเข้าได้ตู้ทึบเข้าได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเข้าได้หรือเปล่านะครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่าครับผมเดี๋ยวไปกลับรถหน้าเมกะบางนาแล้วก็มาเข้าทางบางนาตราดดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าฝั่งข้างในออกมาข้างนอก มันออกมาไม่ได้แล้วทีเนี้ยเราต้องวิ่งย้อนกลับมาฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าโกดังที่เราจะไปส่งมันอยู่เกือบติดบางนาตราดเลยนะทุกคน เข้าจากปากซอยไปนิดเดียวเอง
อีก 400 เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย ไปยังถนนหมายเลข 34
เดี๋ยวผมเข้าทางหลักไปเลยครับเข้าทางหลักไปเพราะว่าตรงเมกาบางนามันกลับได้2เลนนะครับทั้งข้างในแล้วก็คู่ขนานนะครับ
เบี่ยงขวาเล็กน้อย ไปยังถนนหมายเลข 34 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 34 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 34 เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 34 อีก 1.5 กิโลเมตร
ก็ผมไปกลับรถมาแล้วครับทุกคนไปกลับรถมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าในซอยวัดคลองประหลัดเปียงแล้วนะครับ ก็ตาม GPS บอกว่าเหลืออีก1 กิโลเมตรครับ ถึงโกดังนะครับ
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวผมขอไปก่อนเด้อพี่ แต่ก่อนมันจะมีคานนะครับ ตรงทางเข้าอะทุกคน ก็ตรงไป
เลี้ยวซ้าย
เลยวัดไปมันจะมีคานอีกคานหนึ่งนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าเข้าฝั่งนู้นมาทีนี้ ผมก็เลยตกลงมาเข้าทางนี้จะดีกว่านะครับขี้เกียจวิ่งอ้อมไปอ้อมมา โอ้เป็นโกดังทุกคน
อีก 200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เขาบอกว่าอีก2 กิโลเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย โกดังเลขที่ 55/9 ครับ เรียงของหนักหน้ามาทุกคน รถวิ่งไม่ค่อยออกเลยครับ ผมไม่เคยใส่นะครับ งานตัวนี้ไม่เคย รับงานเจ้านี้ ผมก็เลยกลัวมันขึ้นไม่หมดนะครับ เพราะของมัน100 กว่าลัง
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
น่าจะเป็นโกดังนี้ทุกคน 55/9 ครับ ก็ส่งงานให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลา 14:52 น.นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วครับผม เดินทางกลับบ้านบางปะกงนะครับ ก็จากบางแก้วไปบ้าน 53 กิโลครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆพี่ๆเดินทางมาส่งของให้ลูกค้าที่บางแก้วนะครับ ซึ่งต้นทางเรามาจากดอนเมืองนะครับ ซึ่งเป็นงานกระบะ ตู้ทึบลาล่ามูฟนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน